โดยรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงก็ได้กล่าวแสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์แบล็คฮอคตกนะคะ และก็เห็นว่าต่อไปต้องมีการพัฒนาเทคนิคและอุปกรณ์การกู้ภัยอย่างจริงจังเพื่อที่จะให้สามารถช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีค่ะ นายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงได้กล่าวแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้ง 9 ราย ที่ประสบอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์แบบแบล็คฮอคตกในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมา พร้อมกันนี้นายสุเทพยังเสนอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องปรับปรุงอุปกรณ์และพัฒนาเทคนิคในการกู้ภัยอย่างจริงจังเพื่อให้สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีหากเกิดกรณีที่ผู้ประสบเหตุยังไม่เสียชีวิตในทันที อย่างช้าควรเข้าถึงพื้นที่ในเวลาไม่เกิน 24 ชั่วโมงสำหรับกรณีของนายสอนวิชัยคงตันนุกูลนะคะช่างภาพช่อง 5 ที่ไม่ได้เป็นทหารแต่เดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ด้วยและเสียชีวิตนั้นนายสุเทพกล่าวว่าต้องขอบคุณพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบก ที่เอาใจใส่ดูแลและสั่งให้ช่วยเหลือผู้ปฏิบัติงานทุกคนอย่างเต็มที่ ซึ่งตนจะเดินทางไปร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมศพในครั้งนี้ด้วยค่ะ